ตอนที่สอง เสียงจากเกลียวคลื่นและดวงตาในความฝัน ยามรุ่งสางในปารากัส มักเงียบเชียบราวผืนผ้าใบที่ยังไม่ได้แต้มสี แต่ในเช้าวันนี้ ลมทะเลพัดแรงกว่าปกติ กลิ่นเกลือและเสียงคลื่นเหมือนพยายามจะพูดบางสิ่ง อิซาเบลลืมตาตื่น ท่ามกลางเสียงขูดเล็บเบาๆของซาบาบนพื้นไม้ เธอเดินเท้าเปล่าออกมาบนระเบียงไม้หน้าบ้าน แมวยืนอยู่ตรงขอบระเบียง จ้องมองไปยังเส้นขอบน้ำ ซาบา เธอรู้ใช่ไหม ว่าเมื่อคืนฉันฝันถึงทะเลอีกแล้ว ในความฝันนั้นมีเสียงของเด็กผู้หญิงหัวเราะอยู่ในม่านคลื่น เสียงที่อิซาเบลเคยลืม และในความฝันนั้น เธอเห็นดวงตาสีเขียวมรกตคู่หนึ่งลอยอยู่ใต้ผิวน้ำ เธอกำลังจะจำได้แล้ว เสียงหนึ่งพูดขึ้น ไม่ใช่เสียงในหัว ไม่ใช่เสียงจากคลื่น แต่มาจากซาบา แมวสีสวัสดหันมาสบตากับเธออย่างแน่วแน่ เสียงนั้นไม่ดัง ไม่แหลม ไม่ต่ำ แต่มันเป็นภาษา
ฉันไม่เข้าใจ อิซาเบลกระซิบ กลั้นหายใจ เธอพูดได้งั้นหรือ ซาบาไม่ตอบ แต่เดินนำลงจากระเบียง มุ่งหน้าไปยังทางเดินทรายเลียบชายฝั่ง ราวกับบอกว่าจงตามมา
ชายฝั่งด้านตะวันออกของปารากัสเงียบสงบ ต่างจากฝั่งตลาดหรือท่าเรือ ที่นั่นมีซากหินโบราณที่ชาวบ้านเรียกว่าประตูแห่งตำนาน อิซาเบลไม่เคยมาเดินที่นี่ตั้งแต่พ่อแม่หายไปในทะเลเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แต่วันนี้ขาของเธอเดินตามซาบาไปโดยไม่ลังเล เมื่อเดินมาถึงบริเวณโขดหิน เธอก็เห็นบางอย่าง กลางโขดหินมีแอ่งน้ำตื้นขังอยู่ ในนั้นมีเปลือกหอยรูปเกลียววางเรียงเป็นวงกลม และตรงกลางมีสัญลักษณ์ประหลาดเรืองแสงจางๆ เป็นสัญลักษณ์เดียวกับที่เธอเห็นในฝัน เหมือนกับวาดด้วยเสียง นี่คือหนทาง เสียงของซาบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ความทรงจำของเจ้าถูกเก็บไว้ที่ใต้ผืนน้ำ แต่มีบางสิ่งเฝ้ามันอยู่ อะไร อิซาเบลเอ่ยถาม รู้สึกถึงความเย็นที่ไต่ขึ้นจากฝ่าเท้า วิญญาณของผู้ฟังคลื่น ผู้ที่ยังไม่หลับ แล้วคลื่นลูกหนึ่งซัดเข้ามาพาร่างของอิซาเบลล้มลงในวงเปลือกหอย เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้าหายไป ทุกสิ่งกลายเป็นน้ำ เธอลอยอยู่ในโลกใต้น้ำที่ไร้เสียง แต่เต็มไปด้วยแสงเรืองรอง และดวงตาคู่หนึ่งที่รอคอยเธออยู่เบื้องหน้า